ดูมาดูมาดูมา
เฮ้ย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 ติดคิงตัวจริงมันวาร์ปต่อหน้าผมเลย ใช่ใช่ตัวจริงตัวจริงแล้ว
ผมดิ้นลงไปแดงหนึ่งนะ
เฮ้ยมันไม่ได้วาร์ปมันดิเอ้ยมันวาร์ปไอสัตว์เลิฟลาวแมนเนี่ย ตัวจริงตัวจริงเนี่ยกดถ่ายคลิปอยู่เนี่ยแม่งวาร์ปเลย นี่ไงยิงกูแล้ว
ตีไหน
ไม่เนี่ยกดถ่ายคลิปอยู่มันวาร์ปกลับมา
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries.
ตำรวจแตกตำรวจแตก อิตาลีตาย
มันเข้าได้ด้าน
ตายสองตายสอง พุ่มซ้ายมีฟิล์มพุ่มซ้ายมี ตาย ตาย แตกแตกแตกเฮ้ย วอลเลียร์ซอมบี้ตาย ตายหนึ่ง ตายที่กลางถนนตาย ตายอีกตายอีก ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตาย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  ตาย ทำไมตาย ตายตายบนตำรวจตาย ต้นไม้กะหรี่ตาย ตายตาย ตายแล้วครับมันน้ำตาย สวย รั้วตายรั้วตาย
มัน
Help me help me ตาย ตายสอง ตายสาม
ออกไป
หินจู่ชาร์จผมหินจู่ชาร์จผมหันมาช่วยก่อนแป๊บนึง ตายตาย ตายตาย ตายอีกหนึ่งหินจู่มีหินจู่มี ตายหลังบ้านตาย ตายเคลียร์บ้านเคลียร์ ตาย ตาย-20ทนายตาย ยิงโดยไม่เดียยิงโดยไม่เดีย ทนายตายแล้วเพื่อน ตายตาย-20อีกตัวหนึ่ง ตายสอง ตายสาม ตายสี่ เคลียร์หินเคลียร์ หินดักควายตาย
เก็บของได้ปะเนี่ย
ตายหินดักควายตายหนึ่ง
เรารอเลย
หนึ่งคิงตาย